มาดูความคืบหน้านะครับของงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ที่สถานีบ้านโป่งกันต่อนะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นอาคารสถานีหลังใหม่ครับ อันนี้คืออาคารสถานีหลังเก่าอะ ก็เห็นนะครับว่าตอนนี้อาคารสถานีหลังใหม่นะครับ เริ่มมี สีสันนะครับ ให้เห็นชัดเจนมากขึ้น อยู่ในช่วงขั้นตอนท้ายๆของการก่อสร้างแล้วครับ ตอนนี้ คนงานก็กำลังทำการทาสีอยู่อะ ตัว ห้องที่ทำการนะครับ ก็เริ่มใส่กระจกแล้วครับ ช่วงนี้ในช่วงในในการเก็บรายละเอียดงานแล้วครับ คิดว่าอีกไม่เกิน สองเดือนนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ น่าจะเสร็จให้ใช้งานได้ ก็คงจะเป็นช่วง หลังสงกรานต์นะครับ ปลายเดือนเมษายนหรืออาจจะเป็นต้นพฤษภานะครับ ที่อาจจะมีการ ส่งมอบงานนะครับ ให้สถานีบ้านโป่ง ได้ใช้อาคารสถานีใหม่นะครับ อีกไม่นานก็คงจะเปิดใช้งานได้นะครับสำหรับ อาคารสถานีบ้านโป่ง อย่างตรงนี้ก็ทาสีไปได้เยอะแล้วครับ อยู่อีกฝั่งก็จะเห็น สีที่ทาไปได้เยอะเช่นกันนะครับ ก็จะมี การเก็บรายละเอียดงานส่วนต่างๆนะครับ อีกหลายจุด ก็ทยอยทำไปนะครับ เพื่อให้เปิดใช้บริการได้ตามแผนที่วางไว้นะครับในช่วงเดือนเมษา ใช้ใช้ใช้ทางคู่แล้วก็สถานีใหม่ครับ ก็อาจจะล่าช้าไปจากแผนมากแต่คิดว่าก็คง ไม่ล่าช้าไปกว่าแผนล่าสุดนี้แล้วครับ มากนัก นะครับก็จะเห็นนะครับในโถงที่พักคอยผู้โดยสารนะครับ ก็ทาสีเสาไปได้เยอะแล้ว รวมถึงพันพวกผนังนะครับ ตอนนี้มีความคืบหน้านะครับ ก็จะเอามาติดตามให้รับชมอีกครับ